สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ค่ายหลวงบ้านไร่อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เราพานักศึกษามาจัดกิจกรรม ภายใต้โครงการลูกเสือส่งเสริมการเรียนรู้ บรรยากาศข้างในจะเป็นยังไง ไปติดตามกันได้เลยค่ะ ไปค่ะ แล้วนี่คือบรรยากาศในตอนเช้านะคะ เรากำลังทำการเปิดกองลูกเสืออยู่ค่ะ แล้วส่วนกิจกรรมในระหว่างวันจะมีอะไรบ้าง มาติดตามกันนะคะ
ตบมือให้กับตัวเอง ใครไม่มีคู่ก็ยกมือยกมือใครไม่มีคู่ยกมือยกมือใครไม่มีคู่ยกมือยกมือ อยากจะไปทายทะเลไปทายทะเล
ค่ะ แล้วนี่เราอยู่กับนักศึกษานะคะ เราจะไปถามความรู้สึกกันว่านักศึกษารู้สึกยังไงบ้างที่มาเข้าค่ายที่นี่ค่ะ ใครดีเนาะนักศึกษาชื่ออะไรคะ
ชื่อนุครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่มาเข้าค่ายที่นี่
มีความสุขครับ
มีความสุขมากไหมคะ
มากครับ
อาหารอร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
ชื่ออะไรคะ
เออขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างคะมาเข้าค่ายที่นี่
โอ้ยเจ๋งแจ๋วสุดยอดเลยครับ ยิ่งสาวๆเนี่ยสวยจัดเลยครับ
โอ้โห
ชอบชอบเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ไอดอลเลยครับ
ขอบคุณค่ะอ้าวคนต่อไปเลยค่ะ ชื่ออะไรคะ
เอียนครับ
เป็นไงบ้างคะมาเข้าค่าย
สนุกดีครับ
นอนหลับสบายไหมคะ
หลับสนิทไม่ตื่นครับ ไม่ตื่นนะครับหนาวครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
พี่ตีครับ
ขอสักหนึ่งบทเพลงสิ
ร้องเพลงคู่เลยค่ะ
มอร์ฟีนครับ
<laughs>
เป็นลูกเสือได้อะไรเพลงอะไรบ้าง
เขียนจดหมายลาจิมแจ๊กจุ่มแจมจูบจูบจิ้มจู่โจมแจ๊กปูบเหลือแต่ตัวกับรอยยิ้ม
โอเค แก๊งสาวๆนะคะ เรามาถามความรู้สึกของแก๊งสาวๆดีกว่าค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่มาเข้าค่ายที่นี่ค่ะ
ก็รู้สึกสนุกมากค่ะ ได้เจออะไรหลาย ๆ แบบ แล้วก็อะไรหลายตา
ค่อนข้างระแวงนิดนึง
ก็อะไรที่แบบว่าที่มันสีสันแล้วแบบน่าปรุนตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่หนูชอบเลยก็คือกับข้าวอร่อย
นักศึกษาคะขอถามเลยค่ะ ความรู้สึกที่มาเข้าค่ายที่นี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็เหนื่อยมาก
ไปทำอะไรมาคะเหนื่อย
จะมีการประกวดดาวเดือนคิดว่าเราจะได้ไหม
จะมีการประกวดดาวเดือน
คงไม่ได้หรอกดูจากหน้าตาแล้ว
ทำไมถึงคิดว่าไม่ได้
ไม่ได้
ดาวเดือนต้องสวยเหรอ
ใช่แล้วเราต้องสวย
ไม่ได้ดูจากการสวย
ต้องแบบว่าเป็นพี่ๆมปลายแล้วแหละ ดูพี่ๆเขาแบบ เออได้
สวยใช่ไหมคะ
สวยสวย
ขอบคุณค่ะ ค่ะ และนี่ก็จบไปแล้วนะคะ ในส่วนกิจกรรมภาคกลางวัน แต่ยังเหลือกิจกรรมภาคกลางคืนนั่นคือกิจกรรมรอบกองไฟ จะมีโชว์พิเศษจากนักศึกษา และมีการแสดงของนักศึกษาทั้งหมด3หมู่ บรรยากาศของค่ำคืนนี้จะเป็นยังไง เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ
Machika, give me hope again. Oh, Africa. Sulu Sambaru, Sulu Masika, Sulu Sambaru, Sulu Masika, Sulu Masika, Sulu Masika, give me hope again. Oh, Africa.
นี่เลยนี่ไม่ต้องไปละนี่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 โคนี้ คนโค เดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ย ทะลุ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ นักศึกษากำลังเดินทางไกลอยู่ค่ะ เรากำลังจะเดินทางไกลไปที่วัดขนอนหนังใหญ่นะคะ บรรยากาศเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ ขอสามคำให้กับค่ายหลวงบ้านไร่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม
สาวสุดสวย